สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมเวชยชัย นายยรรยงพวงราช บอกว่ากรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน ยื่นฟ้องที่ศาลปกครอง ที่อ้างว่าได้รับมอบอำนาจจากประชาชนที่มีความกังวลต่อกรณีรัฐบาล มีนโยบายนำข้าวสารเก่าอายุ สิบ ปี จากโครงการรับจำนำข้าว สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในโกดังจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองโกดังปริมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันออกมาประมูลขาย และไม่ยอมให้ผู้เข้าร่วมประมูลตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนจึงอยากให้ศาลปกครองมีคำสั่งหรือกำหนดมาตรการเพื่อคุ้มครองชั่วคราว ด้วยการสั่งระงับการยื่นซองและเปิดซองประมูลข้าวดังกล่าวที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ไว้ก่อนด้วย และควรเปิดโอกาสให้ตั้งคณะกรรมการพิเศษ เชิญนักวิชาการจากสถาบันการศึกษาหรือแลบทดสอบต่างๆ มาตรวจสอบคุณภาพข้าวให้เริ่มตั้งแต่กองข้าวด้านข้าง ด้านกลาง ด้านในให้ครบทุกพื้นที่ด้วยนั้น จากการสอบถามคนในวงการข้าวส่วนใหญ่ต่างตั้งข้อสังเกตและขอให้ศาลปกครองพิจารณาก่อนศาลรับคำร้องของนายศรีสุวรรณ คือควรพิจารณาว่าผู้ร้องมีเจตนาสุจริตหรือต้องการเคาะกะลา ข้าวล็อตนี้ทั้งสองโกดังเคยนำออกมาประมูลก่อนหลายครั้ง ดังนั้นทำไมนายศรีสุวรรณไม่เคยร้องเรียน และในสมัยรัฐบาลก่อนเปิดประมูลข้าวกว่า สิบ ล้านตันอ้างว่าทั้งคนกินได้และกินไม่ได้ ถ้านายศรีสุวรรณต้องการปกป้องผู้บริโภคจริงทำไมไม่เคยไปร้องศาลปกครองเลย